อุ
อุ้ย
้ย
สองจุ่มงามเลย
งามแห้งครับ อุ้ย
โอ้ฮ่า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 โอ้บ่ได้คลิปโดนนะเนาะ
เมียนครับ สุดยอดเลยครับ คุณน่ะ
อ๋อพุ่นล่ะโอ้ยจักดอกนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดดอก
โอ้ยครับตรงไหนพุ่น
แปดดอกโอ้ยงามแม่ง
งามเลยครับโอ
โอ้ย้
ยมาแล้วมาแล้ว
อืม
เป็นกระดง
เห็นอยู่นี่สี่จูมเนาะ
เมียนครับ เนาะ
ดอกน้อยไปก็มีอยู่เด้
มีอยู่
ทำบ่ อือ
เสื้อหน่อยยังมีไปเรื่อยๆอยู่เลย
อืมเป็นขลาดมันไม่ได้เกิดเต็มที่แล้วเนี่ยบ้าว มันเกิดในโมใหญ่แฮะ
เป็นขลายดอกครับ
อือขาแข็ง สุดยอดเลย
งามเองเนาะ กอแดงครับ
แดง
งามเลยครับ
กอแดงเกียงหวาน พอมีซะน้องเนี่ย
ดอกจูงงามเลยเนาะ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ครับสวัสดีกับมาพอกันกับบ้านกับสาวน้องคือเก้าครับ
พอกันมันนี้ก็พอกันสายๆเนาะ
แมนครับ
มันประมาณประมาณสิบเอ็ดโมงเด้อจ้ะเกือบเกือบสิบเอ็ดโมงอะเนาะ
แมน ครับ
พอกันมันนี้ก็พอสายๆของวันที่ยี่สิบสามเป็นประมาณ
ยี่สิบสามยี่สิบสี่
ยี่สิบสามกรกฎาคมสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดเด้อจ้ะ วันนี้วันสนองกับพาพี่น้องเขาเราปลาเนาะ
แมนครับ
แต่ว่าวันนี้วันสนองเปลี่ยนพิกัดเด้อจ้ะพิกัดของห้องมันอยู่ที่
สำนักสงฆ์น้องจองให้เนาะ
สำนักสงฆ์จองห้องให้เนาะตำบลไหคาอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีเนาะเสาร์นี้เขากลับไปส่งลูกสาวก่อนนะจ้ะ
แมนครับ แมน
ก็เลยได้เข้าป่าสายแน่เนาะ
ครับ
กลับไปเริ่มไปตามเมืองจ้าว่ามื้อนี้เขาเข้าป่าสายๆเขาสิหมานบ่เนาะ
แมนครับ
เขาสิท่านพี่ท่านหนองเพิ่นบ่นะจ้ะ
แมน
ไปจ้าไปเริ่มไปตามเมืองว่าเขาสองคนสิหมานบ่เนาะ
ครับมาเน้นยังครับนี่
ไปเลยจ้าอืม
เอามาก็พอแล้วครับ
เริ่มต้นด้วยเฮ็ดเพิ่ง
เป็น คาลายเลือด
คาลายเลือดเนาะเฮ้ยเพิ่งมันเอเนาะ
แมนครับ
สองดอก
สองดอกครับงามๆเลยครับ
งามเลย แกงเสียเพื่อกันเด้อจ้ะ นี่ตาของเรา นี่มันเต็มตาหล่นตาเมื่อบานเด้อ
ครับ น้ำเขียวครับ
ตอนนี้ฝนตกเนาะ
แมน
บ้านเฮาบ่มีฝนเด้ อืมกอแดง
คอแดงครับ งามเลยครับ
กอแดงเกียงหวาน พอมีซะน้องเนี่ย
ดอกจูงงามเลยเนาะ
เมียจ้ะ เฮ้ย
งามแห้งครับ
คนน่ะ อุ้ย คอย
จุ่มใหญ่เลย
คอยเก็บคอยเล่นไปเนาะมันเข้ามาสวยนะจ๊ะ
แมนครับ มีเห็ดให้เราเก็บบ่ครับมัน
อืม อุ้ย พอจะจูมเนาะ
แมนครับ จุ่มนี่ครับ
อุ้ย แกนี่น้ำแดงต้องจะหวาน
ทลายเลือดนี่ครับ
อืม
เป็นกระดง
เห็นอยู่นี่สี่จูมเนาะ
แมนครับ เนาะ
ดอกน้อยไปก็มีอยู่เด้
มีอยู่แบบนี้เก็บไว้ เห็ดเป็นขาวขาขน
แม่นจ้ะ เฮ็ดเพิ่งขาขนเด้อวันนี้เฮ็ดเพิ่งเขาขาขนเด้อบ่าวเด้อ
รอคลิปรอคลิป เรื่องขาขนแกงแสบด้วยครับนี่
อือหือ
ถึงขาหลายดอกครับ
อือขาแข็ง สุดยอดเลย
หามเองเนาะ นี่มาครับ ใครเรื่องหัวขาวอยู่
แม่น
บ่ทันเห็นหัว หัวขาวเนาะ
แม่น
เอาอ่าวครับ อุ
อุ้ย
้ย
สองจุ่มงามเลย
งามแห้งครับ อุ้ย
โอ้ฮ่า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  โอ้บ่ได้เก็บโดนนะเนาะ
เมียนครับ
โอ้ งามเลย
งามแห้งงามแห้งโอ้โห แกงกินหม้อขนมมาเลย
เก่งอีกบ่
แกง หวานแกงให้ลูกก็บ่ได้กินเด้
บ้านสนง เฮ็ดรวมเฮาเก็บอยู่อำเภอข้างในสนงก็แกงแล้วก็เอาใส่ถุงฟิตให้ลูกกลับลงไปกินกรุงเทพเนาะ
แม่นครับ ใช่ไหม ปลูกดอกเดียว
สนงคือน้ำเฮ็ดปวกอยู่ทางข้างในก็ขึ้นฮอด แต่ว่าบ้านลานเพิ่นเดี๋ยวมาเบิ่งเฮ็ดเพิ่นเขาดงแฮง
ลองมาเบิ่งก่อนครับ
จักมื้อสองมื้อเนาะ
แม่นครับถ้าบ่เป็นเท้าก็สิกลับเมื่อบานคือเก่าเลยเนาะ
หาปลาเฮ็ดไข่พุ่นเนาะ
แม่นครับ หมกเหลืองสองดอกครับ
อืม แกงลงๆก็สิแซ่บคักเลยเนาะบ่าวเนาะ
แม่น
เฮาย้ายออกจากโซนเฮ็ดเพิ่นเขาดงแล้วเด้อจ้ะ เพราะว่าเฮามาสวยเนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับ
มาสวยกับพี่น้องหลายนำจ้ะเดี๋ยวจะไปเลาะเบิ่งเฮ็ดเพิ่งตามผมที่เราเคยเก็บเนาะบ่าวเนาะ
เพิ่นก็ออกบ้านหลายเนาะ
นี่จ้ะพี่น้องเฮาหลายกว่าเห็ดเนาะ แล้วจะลงกับเขาปลาสวยนำล่ะจ้ะมื้อนี้
ครับจนสิเที่ยงนะครับหาหาโมงแล้วเนาะ
นี่จ้ะ อืม
ไข่นี่ครับ ตรงฝนครับ ดอก ยังอ่อนนี่ด้วยครับ ดอกไง ไปแกง แซ่บกันครับ รสชาติแบบเดียวกันเลยกับเห็ดบด นะ ดอกยังขาวๆอยู่ครับ ง่ายโซนเด้อครับย่างไปหารถนั่นแหละครับ
เอาจะเก็บเป็นขาดงเนาะ
แม่น
หาเราบ่เฮ็ด
งาม
รวมๆเนาะบาดเนาะ
หาเห็ดผึ่งเขาดงบ่มีครับบ่เห็นเนาะเห็นบ่กี่ดอกเนาะ
นี่แน่ล่ะพี่น้องพี่น้องอุ้ย
อิหยังล่ะ
อุ้ย มาละ
อิหยังท่านน้องอุ้ย เห็นแต่หัวเหลืองๆอู้
อุ้ยโชคมานี่ โอ้ยโชคอีกแล้ว
โอ้ เห็ดละโงกเหลืองไงครับ โอ้
โอ้ยมัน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 โอ้บ่พอยบ่ขาดงพอยละโงกโอ้
ยคุณน่ะ โอ้ยสุดยอดเลยครับ คุณน่ะ
อ๋อพุ่นล่ะโอ้ยจักดอกนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดดอก
โอ้
อืมแปดดอกโอ้ยงามแม่ง
ยครับตรงนี้พูดเลย งามเลยครับโอ
โอ้ย้
ยมาแล้วมาแล้ว โอ้
อืม
ยมาแล้วครับมาแล้ว
โอ้ยฮ่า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 
โอ้ยบ่พอเห็ดขาวดงพอเห็ดละโงกสุดยอดแล้วครับมัน
โอ้ย โอ้ย เป็นติดกันเราบ่ได้เด้อจ้ะ
เดี๋ยวจะไปทำความสะอาดเอาเอาไปแพ็คคู่แบบนั้น นะ จูมกระจูมใหญ่แต่มากเนาะ
เป็นเห็ดละโงกสมเนาะ
นี่ครับ
ว่าสมใหญ่เด้อจ้ะ อืม ขาเป็นอยู่เลิกเนาะ
นี่ครับ ขาเป็นฝังดินเลยครับ
จะเปื่อนให้เด้อจ้ะ มีดนี่บ่แม่นมีดสำหรับเก็บเห็ดละโงกเนาะ <laughs> เพราะว่า
เก็บเห็ดไข่เห็ดนี่เนาะ
เห็ดเผิงเห็ดนี่ได้อยู่จ้ะเห็ดนี่เพิ่น บ่อยาก
จิ้ม จิ้มมาได้เนาะ
เมียนบ่อยากคมปานใดจ้ะ นะ
นี่ครับเห็ดทั้งห้องครับ
โอ้ นี่
เห็ดละโงกขาวก็ได้คู่หนึ่งเนาะ
เมียนจ้ะดอกทายดอกบ่ได้ทายเด้อจ้ะเห็ดเห็ดเพิ่นข้างล่างบางดอกก็บ่ได้ทายเนาะ
แม่นครับ
เป็นเห็ดตรงฝนเห็ดไอ้นี่ถ้าน้องก็เก็บเลยก็มีจ้ะ ไป
โอ้ได้แกงไงหนึ่งอะเด้อนี่
มันมาเฮ็ดเฮาก็สิเปื้อนแน่เด้อจ้ะ
นี่งูเหลืองนี่ครับ
ถ้าเป็นฝนบ่ตกเฮาก็สิพอได้เก็บไปเรื่อยๆอยู่เนาะ
นี่ครับ
เพราะว่าฟ้าคือครึ้มแฮงจังโอ้นี่
ฝ่าเหมือนมาอีกครับ
แม่น
ไข่เป็น
ไข่เด้อไข่น้อยไว้นี่ตัวนี้ไข่น้อยเอาไว้เด้อ
เมื่อไหวก่อนกันเลยจน
กำลังกำลังเอา บานนี้ไม่จ้ะ
เอาไปนั่งไปแกงแรงนะ
แกงมาลานกินจะค่ำก่อน
หอกเหลืองอีกครับ เห็ดละงอกเพิ่นก็สิออกไปแน่เลยเนาะ
ออกไปอยู่ดอกแต่ว่าก็สิบ่บ่หลายแห้งเนาะ
แม่นก็สิบ่บูมบ่หลายแฮงคือรอบก่อนๆนี้เนาะ
ผู้เฮามันออกแล้วบ่
จังว่าแหล้วบัด บ่ได้ขึ้นไปซ้อมไปซ้อมเบิ่งบ่ หอกเหลืองอีกดอกนึงครับ
โอ้ยงามเลยเนาะ
แม่นครับ
แต่ว่าเกิดดอกเดียว
เห็ดตรงฝนครับแม่นก็มี
เห็ดตรงฝนเนาะ แกงแซ่บเด้อจ้ะ
มีดอกเดียว
หอมเนาะ เวลาเขาสิแกงนี่เขาหลอกขาเพิ่นออกเนาะ
แม่นครับ
จังสิอ่อนดีนะจ้ะแกงนี่หอมคือเห็ดเห็ดหยังก็เห็ดบดเนาะ
เห็ดบดคล้ายๆกันเลยนะครับ
แซ่บจ้ะ
ขาลายเลือดอีกดอกนึงครับ โอ้ยดอกงามๆเลยครับ เปลืองแดงข้ามครับ อืม คุณนะ อ้วนๆเลยสนุกยางก่อนครับ ไข่ครับ
เห็ดผึ้งไข่นี่เขาห่มได้ก็บ่เห็นเนาะ
แม่
ถ้าก็เห็นห่มนี่สองดอก น้อยๆ
ผมเป็นเคยออกไปเบิ่งกับพันนี่เนาะ
ไฟใหม่เพิ่นนำปีกายเนาะ
แม่นครับ
ปีนี้ก็เป็นใหม่อยู่บ่คือยังบ่บ่หกเนาะ
คือเป็นแปลนนี่
โอเคข้างล่างพี่น้อง
ใช่ละ
โอ้ยขาก็จ้อยจ้อยจ้อย
ยังเห็ดพ่อแดงเห็ดแดงนางสับ
อืม แมงลังซ้ำแมงหนา
ผึ่งแดงข้ามครับ
อุ้ยขาตันดีแล้ว
อืม อืม
โอ้ย โอ้ยโคตรแดง้
งามเด็กอุ ย
ว่าเป็นน้องห้องเคลียร์ขนาดเนาะ
แม่นครับ งามแห้ง
อืม
ดอกแดงอีกครับ
เห็นจากดอกเบา
เห็นดอกเดียว
พูดดอกนึงทั้งขางพุ่น
บอกโอ้พี่ มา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  อยากจูงงามงามเลยเขาต้องนำไปเบิ่งเห็ดโฮมเห็ดกอแดงเขาเด้อ เหลือบ่
มันสิท่านบ่ล่ะคือสวยเห็นแต่
ว่าเนาะ มาคำเนาะ นี่นั่งเฝ้าอีกแล้วครับ
ก็แดงดอกงามเลยอู้พุ่นดอกนึงพุ่นดอกนึง
โอ้ นั่น
พุ่น
มันต้องนั่งต้องกลมซอง
นี่จ้ะ
โอ้ งามแห้งครับ โอ้ยงามไหมครับ อึ๊บโอ้ย
ปวดโพย
ให้พุ่นอีกรอบนึงครับ นะ อืม จูมกำลังจูมงามเลยครับ
พี่น้องเขาเบิ่งมุมกลางเนาะ
แม่นครับ
จุ่มหน่อยๆแล้วพี่น้องเพิ่นเคลียร์สะสายเนาะ
พอดีจูมคำพอดีมันมีเสือได้ซาหนองบ่เสือหนอนขาวๆ
เคลียร์
เหลืองอีกดอกนึงครับ เสียงแมงใหม่กับห้องรบกวนในเด้อครับ ลายเลือดครับ
โอ้ยใหญ่ได้บ่ล่ะบ้าว
บู ก็ดอกไงแต่บู
โอ้ย
เอาบ่ได้ดอกซะหน่อย
แข็งดีเลยแต่ว่า
เพิ่นเป็นนอนจอเหรอ
ฟัง ทางนี้เพิ่นเน่าเนาะ
นอนจอเข้าไปแล้ว
แต่
คอยเป็นเห็ดเสือ
แต่ว่าเพิ่นแข็งดีอยู่หม่องฟัง เขาขาเพิ่นเนาะ
แม่น
อืมเพิ่นถึงน้อยๆเนาะ
อืม เห็ดเผิงนิดหน่อยครับ
แกงเสียบเด้อจ้ะนี่
แต่ว่าจับนี่ติดมือเนาะ
เป็นเหลืองเนาะ
นี่ครับเวลาไปล้างออกแกงหวานดีครับ
อืม
เอาเอาไปได้
โอ้ยอันนี้ถือทำลาย ไม่ได้ด้วย โอ้ย
อุ้ย ออกอยู่จังไหนล่ะผู้เดียว
น้อง น้องง่ายแม่งจ้ะพูดอ่ะ
คือบ่มีหมู่อุ้ย
โอ้ยเดี๋ยวจะกำมึงนี่นะบอก
แม่น เครื่องน้ำอ้อยมาซะเนาะ
แม่น
โอ้หอมหวานเด้อครับนี่
เอ้าผู้ป่าบ่เขายังคือสิ โอ้ย
ยังงามอยู่ พี่พี่เอาให้เป็นข้าวไล่มา
โอ้ยดอกนี่
ได้ได้บ่
โอ้ยบ่ได้ดอกดอกนี่
มาเอาดอกเดียว
โอ้
งามเลยครับ
ยงามเลยจ้ะ
พี่
นี่ดอกนี่นี่แล้วมันเกือบเกือบ
มาลานเห็นอยู่เลย
โอ้ยบ่ได้บ่าวเท้า
มาลานจอ
หัวดำเบิดล่ะ
เนี่ยจอเพิ่นครับ
หามาล้านดุนแห่เขาน่ะ
อันนั้น อืม
มาจากเถื่อ
ผมมาโดนหลาย
พาจะไปรอเฮ็ดไข่ อู้ยจังสินะงามๆเลยดิ
อืมกุจีได้มาจอแบบ
ตัดเอาเลยเนาะ
ตัดเลย ต้องฝนครับ บาลานเก็บมาหันสี่ห้าดอก ขาลายเลือดครับ
อืม อะไรเนาะ
นี่ครับ ดอกนี้งาม
อืม เวลาลวนเพิ่นสิออกสีคำๆเนาะ
แม่น
แต่ว่าแกงเสียคือเก่าเด้อจ้ะ อืม
จมูกขาวครับ
แม่งแต่ห่วงขนาดเนาะ
แม่ พี่แค่นี้
นี่ใครนั่นอีหยังเนาะทำลายร่างกาย ถอยหน่อยแฮะ
ตรงนี้เอาก็ได้ อืมงามเลยครับ
เห็นอยู่นี่สามดอกงามเลยจ้ะ
แม่นครับ
โอ้ผ่าคือหงอ่ะ
เป็นฝาถึงลม
โอ้
ฝาตกเด้อ
อากาศตก
หาเห็ดก่อน
เก็บเพชรจากบาทก่อน ออกที่คือเอาไปแล้วเนาะ
ที่เสียบ่ได้ครับ โอ้ยังสีกันแน่เห็นนะ
โอ้ยเขามาหาเห็ดเนาะแล้วมาหาเขียด้
โอ
อ๋อกำลังสำดอกงามเนาะ
เก่งแบบกันเด้อครับ เป็นดำครับ
แกงเสียแม่งเด้อจ้ะ
อืมผมซื้อลีเนาะ ฝนก็ลงเม็ดมาละ อืมคืองามจ้ะ
งามบ่ อือ
เสื้อหน่อยยังมีไปเรื่อยๆเยอะ
อืมเป็นขลาดมันไม่ได้เกิดเต็มทีได้ไหมบ้าว มันเกิดในโมใหญ่แฮะ
นี่ คอหน้าแห้งครับ
โอ้ยดอกงามเลยพูดอ่ะ
คอหน้าแห้งครับ
พาพี่น้องเมื่อแล้วเนาะ
นี่ครับฝนมืดมาแห้งครับ
ฝนมาเหมือนแล้วจ้ะ ฝนมาเหมือนฝนเหมือนมา หนึ่งยังบทสอบมาดิ
อืม ใช้ลองดอกหนึ่งนี่ไหม
เฮ้ย
นั่นเห็นบ่
โอ้ย
ดอกงามแฮงเนาะ
แม่จ้ะ พี่พี่ โอ้โหฝนเลยบ่า
ฝนกับฝนทันตัว
ฝนเปียกเนาะ
ฝนกับเปียกกันตัว
โอ้ย
เสียกันฝนน้ำมาอยู่ ครับพาพี่พาน้อง ยางออกเมื่อนะครับ ไปหารถกันนะครับ ครับเดี๋ยวจะเบิ่งยอดเห็ดที่ได้ให้มันมานี้ครับ ครับนี่ผลงานของเราครับ
อันนี้ก็มาเป็นเห็ดรวมๆเนาะ
แมนครับ
เป็นเห็ดละโงกเห็ดกอแดงเห็ดผึ่งขาวดงเนเห็ดผึ่งข้าวได้เลือดเนาะ
แมนครับ
ก็เป็นเห็ดผึ่งดำผึ่งไข่เนาะจ้ะ
ครับ
ก่อนหน้าแห้งแน่เนาะก็สิมีบางดอกที่เขาบ่ได้ทายเนาะก็เป็นเห็ดตรงฝนบางดอกเขาก็บ่ได้ทายเด้อจ้ะ
แมนครับ ครับ
ก็ถือว่ามันสุดยอดอยู่เนาะบ่เนาะ
หมานเต็มหมานเต็มตาอยู่ครับ
เพราะว่าเขาเข้าป่ากับเข้าป่าสายๆเนาะบ่เนาะเกือบเที่ยงแล้วจ้ะ
แมนครับ ครับเขาก็ใส่
นี่ก็แม่น
เวลา
ใช้เวลาบ่โดนเนาะ
ใส่เวลาไปโดนครับ
แต่ว่าอันนี้คันฝนมาไล่เฮาก็สิได้เก็บให้พี่น้องเฮาเบิ่งไปอีกยาวๆดอกเนาะ
แมนครับ ตอนนี้ ฝนก็ลงเม็ดมากแล้วครับ
แม่นจ้ะบ้านสนองก็สิได้ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้เนาะ
แมนครับ ครับชื่นชอบคลิปนี้จังไดก็ฝากพี่ฝากน้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะรับคลิปใหม่จากบ่าวราญครับ
จ้าบ้านสนองก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อจ้ะทุกไลค์ทุกแชร์ทุกๆคอมเมนต์ทุกการติดตามรับชมจ้า ขอบคุณความฮักความเมตตาจากพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาหลายๆเด้อจ้ะ จะพอกันคลิปใหม่จ้าคลิปนี้บ้านสนองลาไปก่อนจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าไปจ้ากลับบ้านฝนมาแล้ว